วันนี้คิดว่าจะพูดเรื่องไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ในลักษณะสามประการก็คือเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา โยมได้ยินกันอยู่เสมอ เวลาเราทำอะไรหล่นแตกบางทีคนเก่าๆก็อาจจะบอกว่าอนิจจังหรือว่าเวลามีการสูญเสียพลัดพรากอะไรต่างๆนี่ก็จะออกอุทานได้ว่าอนิจจังคือไม่เที่ยง ก็ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ถึงหลักธรรมดาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลายที่เราเรียกว่าสังขาร เพราะสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่ตัวตนของเราเราบังคับตามปรารถนาไม่ได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าสอนเรื่องไตรลักษณ์นี้ไว้เพื่ออะไรบ้าง ถ้ากล่าวโดยย่อนี่พระพุทธเจ้าทรงสอนเพื่อประโยชน์สองประการ ประการที่หนึ่งนั้นเพื่อจะให้เราทำใจให้เป็นอิสระหลุดพ้น ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งทั้งหลายคือความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆนั้นเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ อย่างที่อาตมาภาพเคยกล่าวแล้วว่า เราเอาจิตใจของเราไปยึดมั่นในสิ่งใดก็เท่ากับเอาจิตใจของเราเนี่ยไปให้ถูกความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของสิ่งนั้นบีบคั้นเอา คือหมายความว่าเมื่อสิ่งนั้นแปรปรวนไป แตกสลายไปพลัดพรากไปตามหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น จิตใจของเราก็พลอยถูกบีบคั้นไปด้วยแล้วก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้เท่าทันแล้วจิตใจของเราก็เป็นอิสระอยู่ได้ แม้จะหากว่าจะมีความทุกข์บ้างตามธรรมดาของปุถุชนความทุกข์นั้นมันก็น้อย เรียกว่าพอปรับใจได้รวดเร็ว ประโยชน์ด้านนี้ของ พระธรรมอาจจะเรียกว่าประโยชน์ในด้านการทำจิตนะ ทำจิตก็คือทำใจทำใจให้หลุดพ้นไม่ให้เป็นทุกข์ให้มีความปลอดโปร่งเบิกบานผ่องใสอยู่ได้ ทีนี้ประโยชน์ที่สอง ประโยชน์ที่สองนั้น เพราะเหตุที่ว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ที่ว่ามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยก็คือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเสมอแล้วแต่เหตุของมัน แล้วก็มันก็ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเรา มันเป็นไปของมันอยู่ตลอดทุกเวลาทุกขณะมันไม่รอฟังใครทั้งนั้น เราจะปรารถนาบอกว่าขอให้มันรอสักหน่อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงไป มันก็ไม่รอถ้าเหตุปัจจัยมันมีจะให้มันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็มีอันเป็นของมันไป ในเมื่อสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกขณะเนี่ยมันไม่มีความแน่นอนแม้แต่ชีวิตของเรานี้ก็ไม่แน่นอน แต่เรารู้อยู่ว่ามันมีความเกิดแก่เจ็บตายแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้แน่นอน เมื่อเราไม่รู้แน่นอนแต่ว่าสิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแน่ๆ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือมีความไม่ประมาทเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะสอนหลักความไม่ประมาทนี้เสมอ เมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้นได้สอนหลักธรรมสำคัญไว้เป็น พุทธดำรัสครั้งสุดท้ายเราเรียกว่าปัจฉิมวาจา ปัจฉิมวาจาหรือคำพูดครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก็คือบอกว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมหรือจงบำเพ็ญกิจหน้าที่ของตนและผู้อื่นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท นี่พระพุทธเจ้าสอนความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าสอนย้ำสอนเน้นให้ไม่ประมาท ที่ไม่ประมาทก็คือว่าไม่รอเวลาไม่ปล่อยปละละเลย ผัดเพี้ยนไม่ได้ มีสิ่งอะไรที่ควรทำก็เร่งทำเช่นว่าจิตของเรายังไม่หลุดพ้นยังไม่เจริญก้าวหน้าในธรรมนักเราก็จะนอนใจไม่ได้ก็ต้องรีบขวนขวายเพียรพยายามปฏิบัติ หรือกิจหน้าที่การงานภายนอกก็เหมือนกันจะผัดเพี้ยนเวลาไป แต่ตอนนี้ยังสบายอยู่ไม่มีอะไรหรอกก็ยังไม่ต้องทำแต่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันไม่แน่นอนถ้ารู้ว่าควรทำแล้วก็ควรจะรีบทำเสีย เพราะนั้นไม่ควรจะประมาทพระพุทธเจ้าจะสอนหลักความไม่ประมาทนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญมาก อย่างที่ว่าเป็นปัจฉิมวาจาย้ำเตือนก่อนที่จะปรินิพพาน แล้วก็ธรรมดาก็ตรัสว่า ความไม่ประมาทนี้เป็นธรรมใหญ่เหมือนกับรอยเท้าช้าง เป็นที่รวมลงของธรรมะข้ออื่นๆทั้งหมด เพราะว่าธรรมะอื่นๆนั้นถ้าไม่มีความไม่ประมาทหรือขาดความไม่ประมาทแค่อย่างเดียวแล้วเราก็ไม่ยกเอาธรรมะเหล่านั้นขึ้นมาปฏิบัติ เราจะปฏิบัติต่อเมื่อเราไม่ประมาท ก็ไปอ่านว่าพุทธศาสนาสอนหลักของอย่างด้านความไม่ประมาทนี้ก็เป็นเรื่องของการทำกิจหรือทำหน้าที่ จะเรียกว่าคุณประโยชน์ของหลักไตรลักษณ์มีสองอย่าง ประโยชน์ของไตรลักษณ์ข้อที่หนึ่งคือทำจิตทำใจ ข้อที่สองคือทำกิจหรือทำหน้าที่ ต้องมีคู่กันไป ข้อที่หนึ่งทำจิตทำใจก็ทำให้เราสบายใจ จิตใจปลอดโปร่งผ่องใสได้ตลอดเวลา ข้อที่สองทำกิจหรือทำหน้าที่ก็ทำให้เราทำหน้าที่ของเราได้บรรลุผลสำเร็จสิ่งที่ควรทำก็ทำได้ปัญหาก็แก้ตกไป แต่ต้องให้พร้อมทั้งสองอย่างถ้าไม่พร้อมก็อาจจะเกิดปัญหา เป็นคนที่ทำแต่จิตใจ ทำจิตใจอย่างเดียวก็ทำให้ใจสบายเวลามีอะไรเกิดขึ้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอนผันแปรไปแตกสลายไปก็ทำใจได้ก็สบายสบายแล้วก็เลยไม่แก้ไขข้างนอกปัญหาก็ยังคงอยู่ก็อาจจะเกิดโทษเกิดภัยต่อไปภายหน้า นั้นทำจิตทำใจได้แล้วสบายใจแล้วก็ต้องทำกิจหรือทำหน้าที่ด้วย ทีนี้คนที่ไม่ทำจิตใจทำแต่กิจหรือทำหน้าที่มีความไม่ประมาทเร่งทำการงานต่างๆแต่จิตใจมีความยึดติดถือมั่นมากใจก็ไม่สบายทำอะไรต่างๆด้วยความทุกข์ด้วยจิตใจที่เดือดร้อนกระวนกระวายก็ขาดประโยชน์ไปอีกด้านหนึ่ง ถ้าจะทำให้สมบูรณ์ต้องทำทั้งสองอย่างต้องทำทั้งทำจิตใจแล้วก็ทำกิจทำหน้าที่ด้วยต้องทำทั้งสองอย่าง แล้วเวลาทำกิจหรือทำหน้าที่ก็ทำจิตใจให้สบายด้วยทำใจให้หลุดพ้นไม่ให้เป็นทุกข์ให้มีความปลอดโปร่งเบิกบานผ่องใสอยู่ได้ใจสบายแล้วก็ไม่ประมาททำกิจหรือทำหน้าที่ไม่รอเวลาไม่ปล่อยปละละเลย เวลาสบายก็ไม่ละเลยที่จะทำกิจหรือทำหน้าที่ ถ้าอย่างนี้เราก็เรียกว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้เราบางทีเรามา พิจารณาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันไม่ครบด้านมันก็เลยได้ผลไม่สมบูรณ์ บางท่านก็ทำแต่จิตใจปล่อยละทิ้งจิตหน้าที่ไม่ทำ บางท่านก็ทำแต่กิจหน้าที่ก็ไม่ทำจิตใจจิตใจก็ไม่สบายไม่ปลอดโปร่งผ่องใส จึงควรทำให้ได้โดยสมบูรณ์ถ้าจะทำให้สมบูรณ์ต้องทำทั้งสองอย่างต้องทำทั้งทำจิตใจแล้วก็ทำกิจทำหน้าที่ด้วยต้องทำทั้งสองอย่าง ถ้าเห็นว่าสิ่งใดควรจะทำแล้วควรจะรีบทำอย่าผัดเพี้ยนไม่ควรนอนใจจะวางใจในสิ่งทั้งหลายไม่ได้เมื่อเรามีความไม่ประมาทแล้วก็จะพาตนพ้นจากภัยอันตรายไปได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเน้นเหลือเกินเรื่องความไม่ประมาทอย่างที่ว่าแม้แต่จะปรินิพพานก็ยังเตือนพระทั้งหลายเป็นคำพูดสุดท้ายเป็นปัจฉิมวาจาว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม แต่ว่าไม่ประมาทนี้มาพร้อมกับการทำจิตใจด้วยคือหมายความว่าให้ทำกิจหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ทำจิตใจของตนให้หลุดพ้นเป็นอิสระด้วยก็จะได้ทำกิจทำหน้าที่ไปพร้อมทั้งจิตใจที่มีความสุขมีความเบิกบานผ่องใสก็จะได้ผลสมบูรณ์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่ก็มีคุณค่าของหลักธรรมเรื่องไตรลักษณ์ดังที่อาตมาภาพแสดงมาสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาโยมแล้วก็ขอให้โยมได้ผลจากการรู้เข้าใจหลักไตรลักษณ์เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติให้ได้ทั้งทำกิจและทำจิตให้เกิดความไม่ประมาทแล้วก็ได้ทำกิจทำหน้าที่ไปพร้อมทั้งจิตใจที่มีความสุขมีความเบิกบานผ่องใส ก็จะได้ผลสมบูรณ์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า